สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผมอ่ากับตัว FXZ สามหกศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็นพ่วงแม่ลูกนะครับ อ่า เดก้าสามหกศูนย์ เนี่ย ลูกค้าก็ขึ้นของมานะครับ จะไปลงแถวพัฒนานิคมครับผม สระบุรีเนี่ยนะติดตั้ง ถ้าฝั่งนี้ก็คือฝั่งขาเข้านี่ฮะไปไปเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เนี่ยครับขึ้นไปสระบุรีครับผม อ่าดูป้ายเห็นป้ายนะครับ วังน้อยอยุธยา หินกองสระบุรีครับตรงไป ถ้าฝั่งหนูนะครับ อ่า สามารถนัดติดตั้งตรง นู่นได้เลยครับปั๊มปตทอ่าไกลๆนู่นนะครับ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพครับผมเนี่ยอันนี้ตลาดวังน้อย อ่า ตลาดวังน้อยครับผมก็ อ่า ฝั่งนี้เป็นทางขาเข้าสระบุรีก็จะมีเส้นแยกเข้าโรจนะได้นะครับ จอดตรงสะพานลอยก็สามารถเข้ามาติดตั้งได้ครับผม นี่ลูกค้าก็ นัดเมื่อวานครับ แต่เมื่อวานไม่ได้เข้ามา ไม่ว่างก็เลยมาวันนี้ครับมาจัดตัว รุ่น Raptor จูนผ่านมือถือได้นะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม อ่า เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคันครับผมเป็นตัว เอ่อสามหกศูนย์นะครับ เป็นกล่องรุ่นตัว Raptor ครับผม เนี่ยจูนผ่านมือถือ อันนี้ผมก็ปรับไว้ให้ลูกค้าที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนความเร็วหนึ่งร้อยนี่คืออ่าความไวของขาคันเร่งนะครับไม่ใช่ความไม่ใช่ความไวของอ่าความไวรถนะครับ เนี่ย โหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าไปปรับแต่งได้เองนะครับ อันนี้ผมปรับคร่าวๆไว้ ลูกค้าอยากจะเติมอยากจะลดก็สามารถรูดขึ้นรูดลงได้เลยนะครับ โหมดนี้ อ่าไม่ยากครับผม สามารถรูดได้เลย เนี่ยโหมด F ครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงครับว่ากล่องทำงาน ได้จริงนะครับ อ่านี่ฮะ นี่ครับผม อ่า ผมจะ off ไว้ก่อนครับผม off ไว้ นี่ off ไว้ครับผม อ่า ผมจะเหยียบรอบไว้ประมาณนี้นะฮะ หนึ่งพันรอบ พอผมเปิด on นะครับ เปิด on นี่ฮะ รอบครับ off ครับ อ่ารอบล่วงครับผม on นี่ฮะ คันเร่งจะมาไวทันใจครับผม อ่าอยากแรงก็ สามารถรูดได้เลยครับผม ก็จะมีโหมด เอ ไอ นี่ฮะโหมดนี้ก็จะปรับไม่ได้นะครับ โหมดเดินหอบ เนี่ย เนี่ยโหมดเดินหอบครับผม อ่าเดี๋ยวให้ฟังเสียงโหมดหอบครับ อันนี้ผมปรับไว้คร่าวๆครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ อ่าครับผมหอบสามารถปิดเปิดได้นะครับ ลูกค้าไม่อยากใช้งานหรือว่าอยากจะจอดอ่าไว้โชว์ ก็สามารถเปิดได้ครับผม หรือว่าใช้คู่กับ ระบบคันเร่งไฟฟ้า สามารถตั้งคู่กันได้ครับโหมดหอบ เนี่ยก็จะมาประมาณนี้ครับผม ก็จังหวะหอบ ลูกค้าสามารถไปปรับแต่งได้เองนะครับนี่ฮะปรับแต่งได้เลย ระดับเสียง ความเร็วเวลาเดินหอบนะครับผมอ่าโหมดกันลื่นอันนี้ก็ไม่ได้ใช้งาน off ไว้โหมดประหยัดก็ off ไว้ครับผม โหมดปิดควันสามารถเลือกรอบปิดได้ครับ โหมดล็อกรถอ่าบวกรอบนะครับ แล้วก็โหมดเร่งรอบ โหมดเสริมก็ Control Remap ครับผมเนี่ยมีทั้งหมดให้สาม preset ครับผม อ่าหอบก็ปิดเปิดได้ที่ตัวกล่องครับ อันนี้โหมด H นะครับอ่า B ลบ เนี่ยหอบกันอย่างเงี้ยไปครับศูนย์ ศูนย์คือปิดครับผม หนึ่งคือเปิดครับ อ่าเขาจะไม่มีสองสามสี่ห้านะครับอ่า นี่ครับผม โหมด U โหมด L โหมด E โหมด O เอ ไอ ครับผม F อ่าปรับให้ลูกค้าไปที่ F ครับผม ปิดเสียงหอบไว้ เนี่ยคันเร่ง เอาไว้แน่นอนครับผม โอเคผมงั้นก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับกับ สามหกศูนย์ครับผมกล่องสินค้าตรงรุ่นมีทุกรุ่นครับผมรถบรรทุกรถกระบะรถเก๋ง สายบรรทุกก็ช่วงนี้ก็จะมาแรงหน่อยนะครับ อ่าไม่มีไม่ได้ครับผม สวยงามครับ โอเคครับขอบคุณครับ